สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่าน กระผม นายกิติพงษ์ อาธิพรม ครูโรงเรียนนครนายกวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก ขอนำเสนอผลงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ด้านวิชาการยอดเยี่ยม กิจกรรมนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอนำเสนอผลงานตามองค์ประกอบการประเมินดังนี้ ในด้านการปฏิบัติหน้าที่การสอน ข้าพเจ้า บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนนครนายกวิทยาคม วุฒิการศึกษาระดับปริญญาโท ศิลปะมหาบัณฑิต สาขานาฏศิลป์ไทย สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม นอกจากการได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนวิชานาฏศิลป์และงานพิเศษอื่นๆแล้ว สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งบทบาท นั่นก็คือการที่ได้เป็นครูที่ปรึกษากิจกรรมนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์
การครองตน ครองคน ครองงาน ตลอดเวลาที่ข้าพเจ้ารับราชการครู ข้าพเจ้าได้ดำรงตนอยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีของราชการ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และสังคมเสมอมา โดยยึดหลักว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ข้าพเจ้าประพฤติตนตามหลักคุณธรรมของศาสนาพุทธปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ โดยมีคติประจำใจในการทำงานว่า จริงจัง จริงใจ ใฝ่รู้ สู้งาน ข้าพเจ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานและบุคคลอื่นเสมอ ข้าพเจ้ามีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เสียสละเวลาเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา ตั้งใจไว้เสมอว่างานที่ทำทุกอย่างต้องบรรลุตามวัตถุประสงค์
ข้าพเจ้ามีความตั้งใจแน่วแน่ในการอุทิศตนเพื่อนักเรียนเพื่อโรงเรียนที่ข้าพเจ้ารักสั่งสม สืบสาน สร้างสรรค์ ส่งเสริม งานนาฏศิลป์อันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้าพเจ้ารักษาความสามัคคีในหมู่คณะปฏิบัติตามหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยไม่เอาเปรียบผู้อื่นทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จเสมอมาโดยยึดหลักสามตอคือเต็มใจเต็มเวลาและเต็มความสามารถ
ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆโดยเฉพาะกิจกรรมนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกิดจากความสมัครใจของผู้เรียนที่มีใจรักมีความชื่นชอบนาฏศิลป์เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะความสามารถพิเศษความกล้าแสดงออกเชิงสร้างสรรค์การทำงานเป็นทีมและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าข้าพเจ้าได้ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มที่ส่งผลให้มีผลงานเชิงประจักษ์ในระดับจังหวัดระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและระดับชาติการวัดและประเมินผลอยู่ในระดับดีมากมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยมครบทั้งแปดประการคิดเป็นร้อยละร้อยผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชานาฏศิลป์ดีขึ้นและไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนศูนย์รมศ นักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ได้รับรางวัลในการแข่งขันนาฏศิลป์ระดับจังหวัดระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับภาคและระดับชาติได้นำความรู้ความสามารถในด้านนาฏศิลป์ออกแสดงเผยแพร่เพื่ออนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยตามหน่วยงานต่างๆทั้งภายในและภายนอกจังหวัดได้มีโอกาสแสดงผลงานความเป็นเลิศด้านนาฏศิลป์ในการเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานนักเรียนณโรงเรียนนครนายกวิทยาคมอีกทั้งได้รับคัดเลือกให้เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน
ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองในด้านคุณธรรม จริยธรรม การพัฒนาจิต เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่นๆ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนกิจกรรมนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์
ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์และกิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์โดยเข้าร่วมการอบรมศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการสอนในรูปแบบใหม่อย่างสม่ำเสมอและได้นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการเรียนการสอนให้กับนักเรียนข้าพเจ้าใช้รูปแบบการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญสร้างสื่อและนวัตกรรมที่หลากหลายให้ทันสมัยและเหมาะสมกับนักเรียน ข้าพเจ้านำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนาตนเองไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวมโดยออกแบบนวัตกรรมการเรียนการสอนโครงงานนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะทางด้านนาฏศิลป์การสร้างสรรค์ผลงานนาฏศิลป์จัดเป็นหนึ่งในการพัฒนาความสามารถของนักเรียนในด้านสุนทรียภาพส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จากประสบการณ์ที่ได้รับทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียนข้าพเจ้าเข้าใจปัญหา และสามารถแก้ไขปัญหาจากสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีระบบและมีขั้นตอน ประยุกต์ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้ทันกับสังคม และทันโลกปัจจุบัน โดยใช้แนวทางจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning รูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning ซึ่งสามารถบูรณาการร่วมกับการเรียนในวิชาอื่น ๆ ได้ ด้วยเทคนิคการสอนนาฏศิลป์ เข้าใจปัญหา ค้นคว้าเพิ่มเติม มีครูช่วยเสริม เพิ่มความรู้ใหม่ สามัคคีกัน ร่วมจิตร่วมใจ มุ่งสู่เป้าหมาย คือความภาคภูมิใจของครู
ด้วยความมุ่งมั่นของข้าพเจ้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา เรือจ้างลำน้อยยังคอยรับส่งนักเรียนให้ถึงฝั่งฝัน ผลักดันให้พวกเขาได้รับโอกาสทางการศึกษา โดยมีคติสอนใจที่ว่า รักนักเรียนให้เหมือนกับที่รักลูกของตนเอง ส่งผลให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทุกคน เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุข ตามเจตนารมณ์ความเป็นครูของข้าพเจ้า